มีีแต่เฮ็ดกาบทักทายสบายดีและกาสวัสดีทุกทท่ทานที่กำลังติดตามและกาฮับส้มยินดีตอนรับเขา้าสูซองเบาเพชรแสนสนะมือกา ได้เดินทางขึ้นมาป่าอีแล้วแต่ตอนที่ขึ้นมากะไม่ได้ถ่ายให้เบิ้งซ้ำนะคือมาพักมาเศร้าอยู่แถวแค้มแคมด่านพระจั์ใหญ่ทุกคนพักอยู่แถวน้ำซางนี่นะน้ำค้ำนี่พอดีว่าตอนขึ้นมากะทางก็ถือว่าพอไปมาได้นะนียะปลเลยมือวันน,นี้เดินทางมาป่าสามคนพี่น้องเ้ยมีบาพม,ม่าและกะ บาเกตเดี๋ยวมาลุ้นเมื่อีเทนึงว่ามาเทียวนี้สิได้ของอยู่ของกินหรือบอนะจะได้ออแล้วบัน,นี้ก็ได้นี่กะเดินทางมาหอดบอนหึงเตอละมาหอดแล้วกะพาเดียวหาปันทุนจำแจวกใะอยู่ไหมตัววางไงทุกคนแต่มื่อนี้ก็คือเก้านะสิลองหาลาเนื้อใไงบึงส่วนตัวน้อยนี่คือสิม่ได้พี่น้องเลย เลิมคำแล้วทุกคนนะแต่ก็ยังมีเจอเพิ่อ,อยู่นะเลาะไปจอบแถวต้นมะก,กระบกมีแต่ต้นสมอยอยู่มีอยู่สองต้นที่มันเฮ่าเฮ่าแล้วนะเห็นหอยมันไม่ไหมอยู่เจอแต่หอยแต่ตัวมันยังไม่เห็นนะแต่หอยมันมาทางหน้าพี่เดี๋ยวสีลองไปจอบๆดงทุกคนแถวต้นมะก,กระบกนะจักละพรอมมีพอได้มือนี้ก็ได้มามือทำอิดนี่กะ เริ่มจะคำแล้วก็มันนี่นะมือคักเลยทุกคนนี่เมื่อกี้นี่กะจับกระปากนะโอ้ในผ่านใหญ่เห็ดเซ็ตเลยทุกคนเฮ้ย <c oughs> เห็นนกเห็นกระเหอะกะะบปดิ่งนะแม่แต่ไก่ป้าบินขึ้นเทิงโโหไปดิ่งทุกคนเลย สุดท้ายก็เลยได้จับกระปาดเชเดี๋ยวลุนทำเบิ้งทีมงานว่าสิได้พี่เลยหรือบอนะมีผู้ใดบอน,นี่กะได้เดินทางเข้าหอดที่พักก็ได้ทางทีมงานก็เ้ามาเมื่อเลยแต่ละคนก็ได้เนี่ยเลยมาพมมาได้พี่เลยได้นกตองโขกตัวนึงได้นกตัวนึงเนาะนี่มานอยู่มานอยู่เนาะมานยู่ได้เ่เกีิเหมือนกันัดไม้อยู่เปื้ป๊ก อย่างไฟเอ็นกินเพื่อจี้โมูบะปีกระปาเจ้าล่ะโอ้ได้เลยนะเอ็นแ่งจอมน้อยจัน้อยละว่าแล้วนะเนาะระดับในผ่านไปนี่ดับปืนได้พ่อละมั่วไอ้โมันจะเป็น่นดันั้นเราได้ขึ้นในผ่านไปหาอยู่หากินนะได้มันมันจะเป็นจำแจ้าเราได้เดินในผ่านน้อยได้เดีคอยกามีได้คือเดียวพี่น้องเลยแต่ มาทางปัดยังเห็นกระปาดนะ,นะก็เลยเก็บเอากระปาดมาต้มหรือว่าปิ้งก็ได้แลก็ได้ฟักกระเม็ดได้มือน,นี้นะไปหารัดหมูผาดทีเราเลยเยห็นต่หอยมันในหอยเก็แนวใดก็ป๊มีแต่แนวฝ่ายมีไหวทั้งหมดเอดพี่เลอหนี้เครื่องไม่ดีละเครื่องไม่ดีละหาสปริงใหมแบบนี้น เป็นสิ่งใหม่สีปิงน้อ่อนพดเตะตะแกบตะแก็บกบิเตะทำพูดแต่แกบกบิเตะอีกพเนบี้ยเชื่อยิงแบลจอกมอจะมออยู่ได้ได้ยิงยั่วมันนี่นะห้าบาทมีนะยิงห้าบาทอ่กเตะจับาทอไม่ได้ยิงหมูตีมันะยิงเพราะก็น่าก็จะเข็นเข็นได้ยิงหมูแตบเหมือนหาบาทแล้วจะเจ้าฟาดเลได้คอยเลยกห้าบาทอันนี้หมูเยอะเยอะมากน้ำกอยกันเล จาว่ายิงหมูจะดึกทิมล้นทัดคอนเนาตัดคอนหาวือเชื่อเนาะจ้าว่าลื้อนอยู่ด้วยอันนั้นนะใบไม้ได้หัวเก็ดเพิ่มเี่เลยว่าพ่มาเอ็ดว่านี้ต้มกระปาดอันนี้ว่าเมนูในผ่านใหญ่นะอันนี้แล้วสุดแยกแล้วเนาะออกโนี่่าอันี้เชื่อได้อยู่ในป่าแนวนี้ต้มกระปาดทุกคนเอ้ยกินกับนี่ พักเมกแต่ก็ได้เนื้อตัวนึงนี่นใ,นนนในผ่านน้นอยในผ่านนกน้อยนกกระตรงโคกในผ่านเกรเพ่อน,นีได้มาแตง่งพี่น้องเลยก็กินไปได้ละอันสาบซีมาแล้วละได้มาแต่งกว่าในผ่านญ่มันจะเป็นแบบนี้ผมเอแม่พี่น้องมากินข้าวแรงมือนี้นี่ เมนูต้มกระปาดจำแจ่วไ่ได้กินได้ไหนแจ้วกระปาดตอาหารแซ่บาห่างกินยะว่ยังไม่ได้กินนะเพื่อเอาวันรอบนี้เบ็สจะต,ตัวใหญ่สุดท้ายก็ได้จับกระปาดมาต้มกินย่อมาได้หมูแจ่ว เราได้ได้มูเลยน้อยบาบผมมาไม่ขึ้นปาดเลยงนะมาแล้วก็ไม่นุ่งต้มกับปาดโลดจำเซลในพังเกียรตจะได้มาแต่งคอยกับได้กระปาดมาบ้างกินขาเดียวทางบาบผุได้นนนนะตััวีี้้้้ไไดดอบามาได้นกตัวนึ่งก็แต่ละคนกันนะมาตืมเดียว เดี๋ยววันนี้กะกินข้าวกินน้ำอิ่มนี่กะสิได้ออหาการกัเด้เพราะว่ากลางเว่นนี้เสียงมันดังกันแล้วนะมันหลายคนกลางคืนนี้เสียงรู้ซึกว่าสงัดเด้เพิ่อมีคอยยิงพี่เดินนะหมูมันน่าจะอ้อก,กินมากกระบกแต่ถ้ารุนเบิรงอีกเธอหนึ่งนะว่าสิเจอะดึงมีเจอก็ได้สขออนุญาตกินข้าวกันทุกคนแจ้งไปแจ้งบ่นี้นะตาตั้งมันคืนกินกาแฟ ก็จะสามซี่ซองหนี่งกินเนี่ยรีบคือเก้าเลยนะนะทุกคนเดี๋ยววันนี้กะหลังจากที่กินข้าวแล้วก็พักผ่อนไปถึงเติบกับสดายอกไปการนะตอนนี้เวลานี่สิบโมงสิบแปดนาทีนะจะสองโมงถือว,ว่าประมาณถือว,ว่าสี่ทุ่มนะทุกคนเดี๋ยววันนี้กะิได้พาเดียวออกการกันไปน้ำเดียวสองคนกับบอเกตโซนบา่าวผมมา นอนรับเลยจักเพื่นเราไปบนนี้เริ่มมีจักน้ำเพื่นนะโอ้ไปแห่กินเหล้าปะต่งตัวรอกันเราแห่กินเหล้าเลย <c oughs> ชาวก,ก็โอ้โหเกล็ดเกือกแพยังดีนะกันโป๊กันโป๊ะป้นเนี่ยอ,อืมคนไปมึงเงียบไม่ได้ถือเกลบเลยได้อืมคนคุ้มบ่สมอยอยู่เลยโป๊มีมีกลางเวรน,นะมันมีค่อยลายกลางคืนเชือลายแท้กลางคืนนละ กินแล้วว่ากาแฟนะจีนแล้วแซมซีดีดวนี้เนาะปกติมีใครกินกาแฟเนาะมีเขาไม่ค่อยกินกินแล้วนอนไม่ไปนะเออโอ้นอนไม่รับการหมูออกตอนกลางคืนซ้ับกลางเวรคนยิงลายก็ละเสียงสนั่นก็ละมันมีครอ่อกเฮ้ไปเบิ้ลลุยลุยโอ้เลงยุ่งบ่เฮ้ยเลี้ยงยุ่งบ่เออนอนกัดกางหมูไงเต้เลี้ยงยุ่งบ่ ยานมันมีตุย้ยวะเอาลึออกมาบริจาค <c oughs> ตามเ <c oughs> ด้นะดอเนี่ยทุกคนสิได้ออกไปการก็บแบบนี้นะ ทุกคนนีกะไปการกะได้ห้ามาฮอดที่พักแล้วได้คือสรุปเลยไปการกะมีได้เพื่อเลยมีพอหมูกะได้สมอ้อยอยู่นะนีกะห้ามาฮอดบอลกะผู้ดีบ่ายโมงหนึ่งบ่ายโมงหนึ่งกว่าๆทุกคนหรือว่าตีหนึ่งกว่าๆอะแหละเดี๋ยววันนี้กะจะได้หาพักผ่อนก่อนเมื่ออื่นุละจังอหาอยู่หากินอีกทอหนึ่งมาป่ามือแรกกะถือว่ามีค่อยมาขึ้นมาตอนเช้าๆเนี่ยกะ ทางทีมงานิ่นกะแยกย้ายเดี๋ยวอ้อไปหาของอยู่ของกินมาแล้วแต่ค่อยกะยังไปได้อ้อเนื่องจากหากระลุกพี่น้องเอ้คือลูกยากระนะคือเมื่อคืนนี่ฮะไปการกะมีค่อยพบเพื่เลยมามีทึโซงมันทุกคนนะเดี๋ยววันนี้กะสีได้อ้อหาของอยู่ของกินนี่ก่อนสีได้หรือไม่ได้กะเดี๋ยวทารุนติดตามบึงกเทอหนึ่งนะตอนเ้าๆนี่เดี๋ยวสิอ้อจอบ,บึ่งเนื้อน้อยก่อนพี่น้องเนอะ้จอบ,บึ่งกระเหาะบึงนกหรือว่าได้เพื่อก็เอานะ คือไปจอบ,บึ้งเนื้อใ่เมื่อวานนี้กะสุดท้ายได้กิจเกี่ยวกระปาดนะมีหมานเพล่เลยกะ,ก,ะกะหนกะเหาะกะเห็นอยู่ได้นกกะเมื่อวานนี้นะแต่เมื่อนี้มีหุ่นเจ้าว่ามันจะเห็นหรือไม่เห็นออกไปหามันโดยเฉพาะนี่นะ เรียบร้อยนะก็เอีตัวใหญ่เติบทุกคนพอทุกคนมีแต่เห็ดซีนแต่มันแก่แล้วนะกินไม่ได้ละแข็งเลยเอ้าเสร็จแล้ะไปต่ออีกนะ สอยแห้งแล้วทุกคนเดี๋ยววันนี้กาสิได้หายู่หากินเลาะเซอร์บอนกันเดี๋ยวมาลุ้นอีเธอเนื่องว่าสิได้เหลือตื่มอีหรือบอทางทีมงานฮาสิมา,ออมาหอ์อยู่บ่อเมื่อนี้ใหญ่ขึ้นใหญ่ห่างทุกคน มดมีตอดเจ็บใช่ไหมสายเลย n า ả อาหอด่านเลยทุกคนะแต่ก็ยังมีได้เพิ่ตืมเยู่ส่วนหลายก็ได้แต่พบแบบมันมีซึ่งนะมันไปเรื่อยๆกระหอกกันหมูที่คอยนำเมื่อวานนี้ทุกคนความแน้นำแต่ไปเจอเมื่อวานนี้เจอแต่หอยมันหมูนี่ หมูน้อยนะประมาณสองนิ้วห้อยไหมนะสองตัวความลงเบิงเตอร์เลยทางเตอร์นี่มีต้นกระบกหลายอยู่เลยเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำตอนแรงกูละจังได้หาเลาะเบิงอีกเท่านึง เฮามาต้นมะกระบกนี่เห็นกระหอตัวนึงไปได้ยิ่งใชบทุกคนมันอยู่ดินแล้วกับมันเห็นคอยก่อนมันแหลกขึ้นไหมไตไปเรอย,เ,รอยเดี๋ยวะได้อบอบานก่อนบัดนี้นะอ้อหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำทาทีมงานก่อนเก็บสุบัติยังมีข้ามากก็ได้เพราะว่าเมื่อคืนนี้กินข้าวไปไมทันได้อิม่มคักไปเลยพี่น้องเลยเข้าวเมดนะพอดีเฮาไปได้หนึ่งข้าวเมาื่อคืนเนี่ยเฮากินข้าวเย็นเลย ตามที่คาดไว้ทุกคนเลยทางทีมงานยังมีมาาเลยยังมีเฮามาจากคนเดี๋ยวสิได้หาหนึ่งเขาก้อนมาดีนะเฮ็ดเค่งก่อนทุกคนเลเอาไม้ได้เฮ็ดเค่งก็ได้พอดีว่าลืมเอาเค่งมานะ สูงๆแน่นอนอยนึงเพราะว่าฟืนเห้ามันมีฟื้นโค้นนะก็เลยได้ค้างสูงฝื่นใหญ่อไม้หันห้อนทุกคนไม้นี้เขามักเอาเบอร์ป่า้ะสีเหลืองๆนี่นะ ไม้กะเเคสแบบนี้ประมาณ3อันทุกคนนะ โอเคบันิกาซีได้ไปโต๊ะบอลค้างมานึงก่อน เผลที่เอาไม้สูงเอสอันขาเข้งสูงกะเน,นื่องจากไฟมันลุกแห้งทุกคนฝื่ืนมันโดนง่ยยามันไม่โหดนะก็เลยเอ็ดสูงได้น้อยนึงของอยู่ของกินที่หามาได้กะคอยกะได้แต่นี่ยทุกคนกระเหาะตัวเดียวนะเดี๋ยวถ้ารุ้นเบิ้งทางทีมงานเพื่นสีได้ตื่มหรือบอะนะ เห็นมาเสื้อทีมงานมีได้กับพ่อแต่ไม่ได้จําแจ้วเหมือนนี้นพี่น้องไง้เจอหลายตัวยู่กระหะกันแต่มันยู่สูงอยู่อุ้มแล้วก็มันไปเรื่อยๆนะมันเห็นค่อยก่อนเดี๋ยวถ้าลุ้นบางทางทีมงานเพิ่อสีได้พี่เหลือมาตื่มหรือบอนะ เขากะซุกแล้วบันนี้นะทางทีมงานก็นยังมีเฮามาอยู่เดี๋ยวสิหาสอยข้าวสรอยน้ำถ้าไปเหิงเติบกะทางบ่าวพมมาเพื่อนกะได้เดินทางเข้าหอดที่พักเลยแต่สรุปเลยเม,มีได้เพื่อนเนาะเ <c oughs> พิ่นกะมีมารใช่ไหมหรือแต่ในพ่านเกตท่านในมาบัานี้นะอยวเลยผ่านเกตมาอยู่ปะมาตัวนึงตัวนึงพี่เลยนะแต่ยังได้ลายแต่เยอะแต่งกวาได้ยลายแต่งกวาด้วย ไปพบพอดีแต่ป้าแตงยังเอาด้แตงกวาเนาะนข้าวปูแถวไฟลามไหมไฟลามหราือข้าวปุ๋ยหม,มูเดชเจอปะหมูไปเจอเลยเมื่อตะด o นฮะเมื่ววอตะด o นฮะเห็นตาหอยเนยเาะเห็นตาหอยหม,มูกะหมูโม่จะได้หมูเยอะอ่านหามีเห็ดหอยหลายหลายสูงนี่นะอสองโตนั่นก็ขามมงที้แหะอะไรบุญนะอ่ะมงดาดนะดาดเพชรจันทร์เนี่ย มองมันเคยความมันเนี่ยลงเบงเตอเลยเดี๋ยวบันนี้กัสิได้มาหาเห็ดของอยู่ของกินก่อนทุกคนนะทางผมบ่าวผมมาเป็นกําลังจีกนันในจีมดได้บัดนี้เลยไฟสุดทักรนโนโนห,หร,รือเนาะไอหมูเด้โคเอว์ต่างในผ่านเกจเป็นวอโซซิมือละหลับอ่ะเด้โคสุกินเนี่ยไฟก็ได้เออทีแรกนะว่าจะเห็ดกินท้าแล้วฮะ ยาเจ้าได้หมูป่าละยันยันยันอี้กอดนะนะยันอยากกินหมูป่าก็เลย b t ีเดี๋ยวมาตัดมะขวิดเซอร์โคนกระห้อโคกระไนทางนิ่ผัดเกล็ดเิ่นก่อนล่อยไปภาพมาอีบัดหนึ่งกะกินเขาแล้วได้ คือโคกัดซุกเลยป้าปีงนกป <c oughs> ีเล้วนอดำเบิ่งมันเบิ่งไรล่ะปีงแบบจ่าจับหน่อยนึงมาทุกคนมากินเขา้าเทงน้ำเดียวนะยาเสาวแลวไ้ได้หนีได<า>้เน<ม>าะบอกเกลียดเนาะยาเลยสาวนะเทงแล้วผู้ซือ่อในผ่านนี่กรโง่ยำบ่อยอน,นะ น้ำกอน้ำก๊อลงลุกคนหักคักหักแบบนี้แหละดีหมูมันไม่ได้กึืนไนดะ้แบบนี้นะี่อืมอ,อมีแตงกวากินกับพรับได้โอ้ของกินเข้ากันนะเอาทุกคนหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิได้หาพักผ่อนก่อนเดี๋ยวตอนแรกๆพุรัดจังอ้อหาอยู่หากินอีกเท่านึงแต่สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอปิดไว้เพลิงสักนี้ก่อน ขอขอมกคบเจอ์ล้ายสำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่ติดตามและกับฮับส้มเป็นกำลังใจมาโดยตลอดกะฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านกดไลค์กด,กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คิดใหม่ๆต่อไปนะ